ISUZU นะครับเอาเอ่อ หนึ่งจุดเก้า นะครับ Blue Power นะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมัน LiquiMoly นะครับ ก็ล้างด้วย Engine Flush Plus นะครับ กับ ISUZU นะ หนึ่งจุดเก้า ก็แนะนำเป็นเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ ถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ ก็เป็นเบสโก้นะ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ น้ำมันสำหรับเกียร์โดยเฉพาะนะครับ เปลี่ยนพร้อมกรองแท้นะครับ น้ำยา flushing ล้างเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำเป็น Ceratec นะฮะ เคลือบเครื่องยนต์ใน ห้าหมื่น กิโลนะครับ
อ๋อ ยังไม่ได้สั่งซื้อ มันมันแยกกลุ่ม
อืม ครับสำหรับเครื่องดีเซลนะฮะ ISUZU หรือว่า Toyota นะครับ ทุกยี่ห้อนะฮะ แต่นี้แนะนำที่ค่าน้ำมัน เริ่มต้นที่เบอร์ สามสิบ นะครับ ตัวนี้นี่ รางวัลเพียบเลยนะฮะ ทั้งฝั่งยุโรปและฝั่งอเมริกานะครับ ตัวนี้ก็มาตรฐานนะครับ เอ ซี เอ อี เอ ซี อี เอ นะครับ เก้า นี่ก็เป็นมาตรฐานของฝั่ง ฝั่งยุโรปนะครับ อันนี้ก็เป็น เอ พี ไอ นะครับ อันนี้ก็เป็น ซี เค โฟร์ นะครับ เอ พี ไอ ก็ ฝั่งบ้านเรานะ บ้านเราอเมริกานะครับ ก็ approve เยอะแยะมากมายนะ อย่าง ISUZU นี่ก็แนะนำมาตรฐาน JASO นะ Push Start Start Stop นะ อันนี้ก็เหมาะกับเครื่องยนต์ดีเซลอย่างเดียวนะฮะ เบนซิน ห้ามใช้นะฮะ เพราะว่าไม่ได้ recommend นะครับ ตัวนี้ก็ made in Germany นะครับ ครับ ก็เคลือบเครื่องยนต์ด้วย Ceratec นะครับ เคลือบทีหนึ่งใช้ได้ถึง ห้าหมื่น โลนะฮะ คุ้มค่ามากลดความสึกหรอนะครับ ลดแรงเสียดทานของเครื่องยนต์นะครับ เราทำการตรวจเช็คสุขภาพแบตเตอรี่นะครับ วัดค่า ซี ซี เอ นะครับ โอ้ อันนี้นี่ต่ำเลยนะฮะ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอง ซี ซี เอ เหลือ หกร้อย กว่านะครับ ขึ้นให้ ให้ replace แล้วนะครับ แรงดันเหลือ สิบสองจุดห้าแปด นะครับ ความต้านทานนะครับ แปด มิลลิโอห์มนะครับ ก็แนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนนะครับ ลูกหนึ่งก็ สองพัน กว่าบาทนะครับ เลือกยี่ห้อตามชอบนะครับ พอดีผมไม่มีจำหน่ายนะ แต่เป็นขั้นตอนการตรวจเช็คตามมาตรฐานนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ LiquiMoly นะครับ แล้วก็น้ำมันน้ำมันเกียร์นะครับของเบโก้นะฮะ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ น้ำมันสำหรับเกียร์ โดยเฉพาะนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ